สวัสดีค่ะเด็กๆที่อยู่ปลายทางทุกคนที่อยู่ที่บ้านกันทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่องครูอ้อนสอนออนไลน์นะคะ และในช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า และครูอ้อนก็จะมาสอนออนไลน์ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเขียนชื่อและนามสกุลของตนเอง
ตามหาก็คงอีกนาน
วันนี้ครูอ้อนจะยกตัวอย่างน้องพอใจที่จะเริ่มเขียนชื่อและนามสกุลได้ด้วยตนเอง
ส่องแสงลงมาตั้ง
ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้การเขียนชื่อและนามสกุลของตนเอง วันนี้ครูอ้อนก็มีสื่ออยู่สองชุดนะคะ คือพยัญชนะตามหาคู่ชุดที่หนึ่งและชุดที่สอง ครูอ้อนก็จะมาสาธิตการเล่นเกมชุดที่หนึ่งก่อนนะคะ
คือภาพฝัน
คู่รูปภาพกับพยัญชนะนะคะ
ของฉัน
ผู้ปกครองก็สามารถนำรูปภาพมาวางไว้บนโต๊ะแบบนี้นะคะ ตามที่ครูอ้อนสาธิตเลยนะคะ
เธอคือภาพฝันในจักรวาล
ต่อไปก็ให้เด็กๆหยิบรูปภาพจับคู่กับพยัญชนะ แบบนี้ให้ถูกต้องนะคะ เริ่มจากกอไก่ ขอไข่
ของฉัน
ขอขวดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเด็กๆทำได้แบบนี้แล้ว ผู้ปกครองอาจปรบมือหรือให้ของรางวัล เพื่อเป็นกำลังใจและให้เด็กๆได้เรียนรู้ต่อไปค่ะ ชุดที่สองก็เช่นกันนะคะ ให้ผู้ปกครอง นำพยัญชนะวางไว้บนโต๊ะแบบนี้นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ เอาออกทั้งหมดเลย
ฤดูกาล เมฆฝนที่คอยซัดเข้ามา ค่ำคืนเดือนมิถุนา
เมื่อเด็กๆเล่นเกมจับคู่สองชุดเสร็จแล้ว
คิดถึงวันคืนผ่านมา
ต่อไปเราก็จะมาเริ่มหัดเขียนกันเลยนะคะ
ดวงดาว ส่องแสงลงมาตั้งไกล
สำหรับน้องพอใจสามารถเขียนตามรอยปะแบบนี้ได้แล้วครูอ้อนจะเริ่มสอนการเขียนตามจุดนะคะ
ใจฉันยังคงหวั่นไหว คิดถึงวันคืนผ่านมา เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน
ในการเริ่มเขียนตามจุด ให้ผู้ปกครองจับมือเด็กๆเขียนตามจุด
ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ
โดยครูอ้อนได้กำหนดหัวพยัญชนะไว้แล้ว ดูการสาธิตได้เลยค่ะ
เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ งดงามไปหมด
ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เด็กหญิงตั้งปณิธานคำนนท์ค่ะ
ของฉัน
ให้เด็กๆฝึกอย่างต่อเนื่องที่บ้านก็จะสามารถจดจำและเขียนชื่อนามสกุลของตนเองได้ เจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของ ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน